การที่เรามาเฝ้าดูธรรมชาติในกายในใจของเรา ให้มีตัวเป็นผู้รู้เกิดขึ้น ก็เรียกว่าใช้สติในการเข้าไปเห็นในความคิดในความรู้สึก ในการรู้ทันกายรู้ทันใจ การฝึกให้สตินั้นมีครอบครองอยู่ในการกระทำในการเคลื่อนไหว ในการที่มีความรู้สึกนึกคิดเมื่อมากระทบ เข้ามาในใจ เราให้เป็นผู้รู้ การที่เป็นผู้รู้มีเป็นการตามรู้ที่อยู่กับปัจจุบัน มันจะเป็นการสร้างกำลังให้กับสติของเรา ให้สามารถที่จะเอ่อเห็นสภาวะที่เกิดและการสภาวะที่ดับได้ เพราะเมื่อไหร่ที่สติมีกำลัง การที่ความคิดหรืออารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบจิต มันก็ไม่สามารถที่จะมีกำลังมาครอบครองจิตเราได้เหมือนอย่างที่เคยเป็น เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้เรื่องกายเรียนรู้เรื่องใจนี้จึงเป็นหัวใจในทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พระได้บวชมานั้นครูบาอาจารย์ก็ ให้ดูกายดูใจตั้งแต่พรรษาแรกเลย ไม่ต้องไปเฝ้าดูอย่างอื่น ท่านให้เราดูกายเคลื่อนไหว ให้รู้ใจในการทำหน้าที่ในการตามดูตามรู้ และรู้ให้ทันจิตให้ได้ มันก็จะพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ จากการที่เราเป็นเคยอยู่ในเพศฆราวาส เคยหลงในเรื่องของอารมณ์ หลงในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ต่างๆ สมัยเมื่อเป็นฆราวาสนั้นเคยหลงมัวเมาในหลายๆเรื่อง มันก็นำมาเป็นบทเรียน เอาเข้ามาสอนใจได้ในการที่จะมาฝึก เพราะการที่เราเคยมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วในทางโลกที่โดนกิเลสครอบงำ มันจะหลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างๆก็ตาม เมื่อเรามาฝึกตัวรู้ รู้กายรู้ใจ มันจึงมีผลทำให้การที่อาการ เอ่อ อารมณ์เดิมที่มันเกิดขึ้นมานั้น มันไม่สามารถก่อกำลังครอบงำจิตใจเราได้เหมือนอย่างที่เราเคยเป็น จะเห็นว่าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องที่เราชอบที่เราปรุงแต่ง ชอบอะไรเราก็จะไปเรื่องนั้น ยิ่งถ้าเผื่อเราให้กำลังในการปรุงแต่งมากเพิ่มเท่าไหร่ ส-เอ่อ เขาเรียกว่าตัวครอบงำการหลงมันก็ยิ่งลงลึกลงไปเรื่อยๆ การที่จะถอนความหลงนั้นน่ะ ถ้าเราไม่มีสติเพียงกำลังที่เพียงพอแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สามารถตามทันได้ เพราะพวกนี้อารมณ์ความรู้สึก หรือกิเลสต่างๆพวกนี้มันจะซึมเข้าไปโดยที่หลอกจิตหลอกใจเราให้เราหลงอยู่ในติดกับอยู่ในสภาวะของพวกอารมณ์เหล่านั้น จนเราไม่สามารถที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้เลยว่าเรากำลังกำลังหลงเข้าไปอยู่ กำลังมองเรากำลังเห็นผิดอยู่ เราจะมีแต่ความคิดที่มาคอยสนับสนุนฝ่ายที่เป็นศัตรูทั้งหลายว่าเราคิดถูกแล้ว เราจะต้องเพิ่มกำลังให้กิเลสมันจึงการเป็นการทำให้เรานั้นยิ่งไม่สามารถเห็นแนวทางที่ถูกต้องได้เลย การที่เรามาเรียนรู้เรื่องของกายเรื่องของใจโดยใช้สติตามรู้รู้ทันกายรู้ทันใจนี่แหละ ทำแบบซื่อๆครูบาอาจารย์บอกก็ทำไปแบบซื่อๆอย่างนี้ทำไปง่ายๆอย่างนี้แหละธรรมชาติ ให้เห็นธรรมชาติของใจของเราให้ได้เมื่อเราเห็นธรรมชาติของใจเราเองได้แล้วเราก็จะรู้ตัวรู้จักตัวตนของเราว่าเราเป็นคนชอบคิดเรื่องอะไรปรุงแต่งเรื่องอะไรและการที่เราจะออกจากความคิดหรือความปรุงแต่งได้มันก็จะสามารถที่จะเห็นทางออกได้เพราะเมื่อไหร่สติเราไม่เข้าไปรู้เข้าไปเห็นแล้วเนี่ยเราก็ยังหลงทางอยู่วันยังค่ำ เมื่อก่อนนี้แม้ว่าจะฝึก ขนาดไหนมาก็ตามแต่ถ้าเราไม่รู้ทางที่ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะการรู้เห็นกายใจเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถออกจากต้นตอได้แต่เมื่อเราเห็นต้นตอของการที่เราทำให้เรา ผิดพลาดไปในอดีตเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเรามันเกิดจากอะไร ตัวหลักก็คือเกิดจากความคิดและสำคัญก็คือการปรุงแต่งการไปปรุงแต่งขยายเพิ่มเติมมันจึงทำให้เกิดทุกข์และการหลงติดอยู่ในสภาวะของความคิดและอารมณ์เหล่านี้เองฉะนั้นเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติเพื่อออกจากความเป็นทาสของกิเลสทั้งหลายให้จงได้ขอเจริญพร